สวัสดีครับผมช่างหม่องครับ ต่อมาคลิปต่อครับผมถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับผม รถ ฮอนด้า คันเดิมครับอันนี้คือจุดเติมน้ำมันเกียร์นะครับผม เราเปิดจุกออกมาเลยครับ นี่ครับจุกจะเป็นจุกยางนะครับผม ฮอนด้า ครับ นี่ครับอันนี้คือจุด เช็คน้ำมันเกียร์นะครับว่าให้ได้ระดับหรือไม่ได้ระดับนะครับผม อันนั้นคือจุดถ่ายครับผม นี่ครับผมจะต่อสายยางนี่ครับผม นี่ครับต่อสายยางขึ้นมาหากรวยครับผม อ่าแล้วผมก็มาดูน้ำมันครับผม นี่ครับเป็น ซี วี ที เอฟ นะครับผม เอช ซี เอฟ สอง นะครับสำหรับเกียร์ CVT ของ ฮอนด้า รุ่นใหม่นะครับผม แล้วผมก็จะเติมเข้าไปครับ เติมจนกว่ามันจะล้นรูนะครับผม นี่ครับน้ำมันเกียร์ล้นออกมาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นรูเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับผมไม่ให้เยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ แล้วเราก็มาปิดน็อต ตำแหน่งเช็คน้ำมันเกียร์นะครับผมว่าให้ได้ระดับนะครับ ขันให้แน่นนะครับผม แล้วก็มาปิดจุกยางเรียบร้อยครับผม แล้วก็มาตรวจความรั่วซึมอีกทีครับผมว่ามีการรั่วซึมไหม ครับขอบคุณพี่ๆน้องที่มารับชมรับฟังขอบคุณครับ